จังหวัดภาคใต้นะคะได้เปิดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ ที่ลานกิจกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนายประเวศไทยประยูรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติรัตขัตติยราชนารีภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งกรมปศุสัตว์กำหนดให้เปิดโครงการพร้อมกันทั่วประเทศด้านแนวโน้มสถานการณ์ของโรคพิษสุนัขบ้าลดลงไม่พบโรคสัตว์อย่างต่อเนื่องมากว่า สอง ปีแล้วโดยอำเภอเกาะสมุยได้นำร่องประกาศให้เป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าภายในปีนี้และจะนำต้นแบบในการดำเนินการครอบคลุมทุกอำเภอต่อไปสำหรับบรรยากาศวันนี้นะคะมีชาวเทศบาลตำบลขุนทะเลนำสุนัขและแมวมาผ่าตัดทำหมันกว่า หกสิบ ตัวฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอีกกว่า หนึ่งร้อย ตัว
ส่วนที่ศาลาประชาคมอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราชจัดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าเปิดผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าการควบคุมลดจำนวนประชากรสัตว์และการให้ความรู้การเลี้ยงสัตว์อย่างถูกวิธีโดยจังหวัดนครศรีธรรมราชมีสุนัขจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น ตัวแมว แปดหมื่น ตัวมีเป้าหมายดำเนินโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองพัน ตัวโดยดำเนินการไปแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย ตัว
ที่สวนสาธารณะลานกีฬาอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตประชาชนต่างนำสัตว์เลี้ยงของตนทั้งสุนัขและแมวมาเข้ารับบริการทำหมันและเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ากันอย่างต่อเนื่องภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเพื่อเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและสอดรับกับเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปทำให้ประเทศไทยได้รับเกียรติจากองค์การอนามัยโลกให้เป็นศูนย์กลางในการแก้ไขปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าในภูมิภาคเอเชียโดยเทศบาลเมืองกะทู้ได้ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ตดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่รับผิดชอบกว่า สามพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวและได้ผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวในปีนี้ไปแล้วกว่า หกร้ ร้อยเก้าสิบสาม ตัว และมีการเฝ้าระวังส่งตัวอย่างหัวสุนัขที่ตายในพื้นที่ เพื่อสุ่มตรวจโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปี เพื่อซึ่งผลตรวจนะคะออกมาไม่พบเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าแต่อย่างใด
ที่จังหวัดพัทลุงครับว่าที่นายกองเอกอดุลชูทองปลัดจังหวัดพัทลุงเปิดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและกล่าวคำสดุดีเทิดพระเกียรติโดยมีปศุสัตว์จังหวัดพัทลุงข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโดยวันนี้มีเจ้าของสุนัขและแมวนำสัตว์เลี้ยงมาลงทะเบียนผ่าตัดทำหมันฉีดวัคซีนรวมประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตัว ปิดท้ายกันที่จังหวัดยะลาครับพันจ่าเอกอนันต์บุญสำราญปลัดจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าเฉลิมพระเกียรติภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานโดยมีปศุสัตว์จังหวัดยะลาส่วนราชการภาคเอกชนเครือข่ายสถานพยาบาลสัตว์และประชาชนผู้เลี้ยงสัตว์นำสุนัขและแมวมารับบริการทำหมันจำนวนหนึ่งร้อยแปดตัวทั้งนี้ด้วยวันที่สี่กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันประสูติศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระองค์ทรงมีความห่วงใยถึงปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าทุกจังหวัดจึงร่วมใจกันจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อเทิดพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ